สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเภสัชนุ้ยเล่าเรื่องทวารเทียมนะคะ วันนี้นุ้ยจะมาเล่าเรื่องสุขภาพผิวรอบทวารเทียม ภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะใช้คำว่า Peristomal Skin ชาว ostomate นะคะ มักจะพบเจอปัญหาเหล่านี้ซึ่งมีหลาย ๆ ปัญหานะคะ วันนี้นุ้ยจะมาเล่าว่าผิวรอบทวารเทียมที่เราพบเจอได้บ่อย นั้นมีอะไรกันบ้าง ซึ่งข้อมูลที่นุ้ยเอามาเขียนนี้นะคะ แปลมาจาก Ostomate Care Tip นะคะ ของยี่ห้อ Hollister Care Team นะคะ จากประเทศอเมริกาค่ะ แล้วก็เอามาบวกกับประสบการณ์ที่ได้คุยกับลูกค้านะคะ ก็เอามาเขียนในคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ เริ่มต้นด้วยที่ย่อหน้าแรกนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าการใช้ชีวิตหลังมีทวารเทียมนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเยอะมากๆเลย อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้ว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเรามีทวารหนักเนาะ ตอนนี้เราก็มีทวารเทียม เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องอาศัยการเรียนรู้นะคะ ต้องอาศัยหาข้อมูลแล้วก็ทดลองหาผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ทวารเทียมอะค่ะที่เหมาะสมกับร่างกายของคนนั้นๆค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทวารเทียมแต่ละอย่างแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลนะคะ ก็ไม่ได้เหมาะกับคนนี้แล้วก็จะเหมือนกันกับหลาย ๆ คน เพราะว่าร่างกายของคนเราก็ไม่ได้เหมือนกันมาตั้งแต่เกิด เสื้อหนึ่งตัวก็ไม่ได้ฟิตกันกับคนทั้งโลกที่จะใช้เหมือนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอุปกรณ์ทวารเทียมที่เหมาะกับร่างกายของเราที่สุด เพื่อที่จะป้องกันการเกิดปัญหาผิวรอบทวารเทียม อย่างเช่น เรื่องของการรั่ว การมีผื่นคัน หรือปัญหาผิวต่างๆเนี่ยที่จะต้องตามมา เรามาเริ่มดูกันที่ผิวรอบทวารเทียมที่ปกติก่อนนะคะ อันนี้จะมีลักษณะยังไง ก็มีลักษณะเหมือนอย่างในภาพนี้นะคะ เราดูใน 2 จุดนะคะ จุดแรกก็คือ ที่ลำไส้นะคะ ลำไส้ที่ดีนะคะ ก็จะต้องมีสีชมพู มีลักษณะชุ่มชื้น ถ้าเราจับดูเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอุ่นๆอุ่นๆนะคะเราสามารถจับลำไส้ได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่รู้สึกหรอกค่ะ เพราะว่าลำไส้เนี่ยไม่มีเส้นประสาทค่ะ ทีนี้เราก็มาดูผิวรอบทวารเทียมในผิวที่มีสุขภาพดีนะคะ บริเวณผิวรอบทวารเทียมนะคะ จะไม่มีผื่นแดงขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะชุ่มชื้นนะคะ อันนี้แหละก็จะเป็นผิวที่ทุกคนต้องการ ต่อมาเรามาดูผิวแบบที่2นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผิวแพ้ระคายเคืองนะคะ หรือเป็น skin irritation อันนี้มักจะเกิดจากการที่เราตัดแป้นใหญ่เกินไป ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การตัดแป้นนะคะ ก็จะแนะนำให้ห่างจากลำไส้ของเราอะค่ะ ประมาณ 1-2 มิลลิเมตร เพื่อที่ว่าจะลดความเสี่ยงของของเหลวจากร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ไปกัดเซาะผิวรอบทวารเทียมของเราเองทำให้ลดการเกิดผื่นคันได้ค่ะ หากเราตัดแป้นกว้างเกินไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีน้ำย่อยออกมากัด แล้วก็จะมีอาการแสบๆ คันๆ ยิกๆ ตรงนี้ต้องบอกคนไข้นะคะว่าถ้าเผื่อมีอาการแบบนี้ให้รีบบอกคนดูแลเลยค่ะ เพราะว่ามีคนไข้บางท่านนะคะ ก็แบบเกรงใจคนดูแล ก็เลยไม่กล้าบอกทนได้ไม่เป็นไร แต่พอนานๆไปก็เริ่มทนไม่ได้ ก็เริ่มมีการแสบคันเป็นแผลมากขึ้น อันนี้ค่ะ งานใหญ่ก็จะมา เพราะฉะนั้นคนดูแลก็ต้องบอกคนไข้ด้วยนะคะ ว่าต้องมีอะไรต้องรีบแจ้งได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ทีนี้ถ้ามีอาการอันนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ จะแนะนำว่าให้ทำยังไงดี อันนี้ค่ะก็จะต้องใช้แป้งโรยรอบทวารเทียม ต้องเป็นแป้งสำหรับโรยรอบทวารเทียมนะคะ ไม่ใช่แป้งทาตัวนะ
พอเราโรยแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ปัดส่วนเกินของแป้งนั้นออก
แล้วก็ใช้ตัวเคลือบผิวนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นแบบทิชชู่เปียกหรือว่าสเปรย์นะคะ เคลือบผิวรอบทวารเทียม รอให้แห้งชัวร์ๆนะคะ แล้วค่อยติดแป้นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผิวที่แพ้วัสดุทวารเทียมค่ะ แบบนี้ทำไมถึงรู้ว่าแพ้วัสดุทวารเทียมก็ดูสิคะ มันจะเป็นรอยผื่นแดงแพ้นะคะ ตามทรงของแป้นทวารเทียมเลย ซึ่งบางทีนะคะ ผิวของคนไข้อะค่ะ ก็จะอาจจะแพ้กาวหรือเทปหรือวัสดุที่ทำทวารเทียมของยี่ห้อนั้นๆก็ได้ พอเรารู้แบบนี้นะคะว่าน่าจะแพ้อุปกรณ์วัสดุที่ทำทวารเทียมอันนี้ ก็ต้องเปลี่ยนแป้นตัวใหม่นะคะ แล้วก็รักษาผื่นแพ้นี้ด้วยแป้งที่ใช้โรยรอบทวารเทียม แล้วก็ใช้ตัวเคลือบผิวรอบทวารเทียม ไม่ว่าจะเป็นตัวสเปรย์หรือว่าทิชชู่เปียกที่ใช้เคลือบผิวก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูผิวแพ้จากการรั่วซึมจากอุปกรณ์ทวารเทียมนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อาการก็จะมีแสบๆคันๆแดงๆ บางท่านอาจจะมีเลือดออกได้นะคะ วิธีแนะนำนะคะก็ต้องหาจุดที่มักรั่ว แล้วก็ต้องดูนะคะว่ามักรั่วเวลาไหนบางท่านเนี่ยคือทานอาหารปั๊บก็อาจจะมีอาการรั่วไหลซึมออกมา แล้วก็ตรวจสอบดูนะคะว่าถุงถ่ายติดหน้าท้องที่คนไข้ใช้อยู่นั้นนะคะ เหมาะสมกับอนาโตมีหมายถึงกายวิภาคอะค่ะของหน้าพุงของคนไข้หรือเปล่า ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุของการรั่วได้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นผิวแพ้ที่มีผดผื่นขึ้นอยู่ใต้แป้น อันนี้ค่ะมักเกิดจากการมีการอาจจะมีรั่วซึมแหละค่ะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราได้นะคะ อาการก็จะมีอาการคัน พอเราเปิดดูปั๊บอะค่ะ ก็จะมีตุ่มแดงๆเนี่ยค่ะ อยู่ใต้แป้น เมื่อเรารู้แบบนี้นะคะ เราก็ต้องรีบรักษาผดผื่นอันนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อจากแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อรา แล้วก็ต้องเช็คดูนะคะว่ามีจุดที่รั่วอยู่ตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็ดูว่าถุงเนี่ยค่ะเหมาะกับคนไข้หรือเปล่านะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ข้อมูลดีๆจากทีม Ostomy Care นะคะ ของยี่ห้อ Hollister อเมริกา สามารถติดตามสาระดีๆ และทริคสุขภาพได้กับเภสัชนุ้ยในตอนต่อๆไป วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ